เลือกแบบไหนดี ชุดระบายความร้อน CPU ระหว่างซิงค์ลมกับซิงค์น้ำ สำหรับใครที่พอจัดสเปคเองได้แล้ว เลือกการ์ดจอ CPU อะไรเรียบร้อย แต่เชื่อเลยว่าจะต้องเหลืออยู่ส่วนหนึ่งที่หลายคนยังคงชั่งใจอยู่ว่าจะใช้งานแบบไหนดี นั่นก็คือชุดระบายความร้อน CPU ระหว่างซิงค์ลมกับซิงค์น้ำคืออะไรต่างกันยังไง แบบไหนดีกว่า วันนี้ลองมาดูกันครับ ซิงค์ลมคืออะไร ซิงค์ลมหรือชื่อเต็มๆว่า Air Cooling System ชุดระบายความร้อนด้วย Heat Sink ที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ เสริมด้วยพัดลมตั้งแต่ หนึ่ง ตัวขึ้นไป ข้อดีเลยคือ รับประกันความเย็นใช้งานได้ยาวๆ และมีราคาเข้าถึงได้ง่ายมากๆ ไม่เกินพันบาทก็ยังมี แต่ข้อเสียคือใหญ่เกะกะ ถอดออกยาก หรือบางคนอาจมองว่าไม่สวยเลยก็มี ซิงค์น้ำคืออะไร ซิงค์น้ำหรือชื่อเต็มๆว่า Water Cooling System บางที่อาจเรียกว่า Liquid Cooler เป็นชุดระบายความร้อนด้วยของเหลว ซึ่งในที่นี้จะเป็นแบบ เอ ไอ โอ หรือชุดระบายความร้อนแบบปิดที่พร้อมใช้งานเลย ข้อดีคือ สวย หล่อ ประหยัดพื้นที่ และให้ความเย็นได้มากเป็นพิเศษ แต่เฉพาะรุ่นระดับท็อปนะ รุ่นเล็กๆที่มีหม้อน้ำตอนเดียว หรือมีพัดลมที่มาให้แบบเดียวๆแบบนี้ อย่างนี้คือเน้นสวย แต่ในงบเดียวกันนั้น ซิงค์ลมจะได้เปรียบกว่า หากจะใช้ซิงค์น้ำระดับท็อปที่มีพัดลมสองตัวขึ้นไปนั้น ก็อาจต้องเพิ่มงบเป็นเท่าตัวเลย ทั้งนี้ยังมีเรื่องของความกลัวด้วย กลัวน้ำแตก เอ้ย ขออภัย กลัวน้ำรั่ว จุดนี้จะขอใช้ซิงค์ลมไปยาวๆ เพื่อความสบายใจได้ไม่ว่ากัน แต่เอาจริงๆ โอกาสน้ำรั่วนั้นไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆ ยิ่งสมัยนี้แล้ว ผู้ผลิตคงไม่อยากทำให้ตัวเองเสียชื่ออย่างแน่นอน สรุปซิงค์ลมเข้าถึงง่าย ไม่ต้องคิดเยอะ ซิงค์น้ำสวย ยิ่งแพง ยิ่งดี ใครชอบแบบไหนก็ลองเลือกกันดูได้เลยครับผม